ขณะนี้ สิบห้านาฬิกาสามนาที นะครับ สิบห้านาฬิกาสามนาทีสวัสดีญาติธรรม
น้ำมงคลด้วยนะครับคุณลุง
ทุกท่านทุกคนนะครับ
น้ำมงคลได้เลยทำน้ำมงคลด้วย
ระวังลงค่ะเดี๋ยวรถมารับค่ะ ไปเลยเป็นน้ำมนต์บ้าง
วันนี้ นะครับ อากาศร้อนมากครับญาติธรรม นะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศที่ญาติธรรมท่านมารออยู่ด้านล่างนะครับ เยอะมากครับ เป็นช่วงๆทางเข้าหมู่บ้านนะครับ
จะถวายให้ยกขึ้นนะครับ นี่เป็นน้ำผึ้งเนาะ ครับผมน้ำผึ้งนะครับเอาถวายหลวงตาแล้ว สาธุสาธุนะครับหลวงตาท่านเอา เอาบุญมาให้แล้วนะครับเอาบุญมาให้แล้ว อย่าลืมตอนเย็นนะครับ แห้งๆเอา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรเนาะ
ครับผมครับ
อืม
หลวงตาครับนมัสการครับ ไอ้ทำ
เอาสิ่งของให้ดีด้วยเด้อ
ครับผม ครับ
หลวงตาให้พี่ๆท่านคืนนะครับ
เฮ้ย
อ่าคุณหมอเอานมให้หน่อยนะครับ
ครับผมครับ
อ่า
อ่าไปเลยนั่งเราเลยเออเป็นเด็กดีเนาะเดี๋ยวคนจับไม่ได้ใส่ตะกร้าเลยใส่ตะกร้าเลย
เฮ้ย
เออโอเค
เดี๋ยวมันจะเอากลับ
ไม่เป็นไรครับมันกลับยากเออ
ผมสาธุ
ท่านบอกว่าสาธุครับผม ท่านมารอหลวงตา อ่า
ขอบคุณครับ
ครับ สาธุอนุโมทนาบุญนะครับเนาะ ครับผม
อายุจะไหว
เอาไปไหวไหมล่ะพี่ <laughs> ท่านว่าท่านว่าจะเอาไปไหวมาคนเดียวพี่
ครับผม
พี่มาคนเดียววะ
ครับใช่ครับ
อ๋อท่านมาคนเดียว อ่าใครน้องจะมาช่วย
ขอบคุณครับพี่
พี่พี่น้องท่านไหนอยู่ใกล้พี่ๆเขาล่างนี่ อ่า อ่า
ขอบคุณครับ
ท่านบอกว่าขอบคุณครับ ไม่รู้ว่า ใคร
ก็เดี๋ยวบนไปจุ่ม
พี่จะเอาไปได้ไหมเนี่ย
ได้อยู่ครับเดี๋ยว
ได้อยู่เนาะ
ครับผม
ครับผมค่อยๆไปนะพี่นะ
ครับขอบคุณครับ
ครับผมบ้านอยู่ไกลไหมล่ะพี่
นู่นเหรอครับบน ในห้วยอะครับ
อ๋อครับ
เข้าไปนิดนึง
เอาไปอีกนิดนึง
ครับผม
นะครับค่อยๆไปนะพี่เนาะ
ครับ
ครับผม
ครับ
อ่านะครับพี่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้ท่าน นะครับขอบคุณมากเลยนะครับเนาะ ไปผมส่งไหมผมส่งข้ามถนนไปไหม
โอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ฮะ
ผมต้องโทรหาน้องให้มารับอยู่แล้ว
อ๋อเดี๋ยว
ถ้าไม่ถึงไม่จะได้ของ
ครับครับให้ให้
เรื่องแต่นี้ไง
ให้น้องมารับเนาะ
ครับผม
ครับครับผม
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณเช่นกันครับผมมีโทรศัพท์ด้วยใช่ไหม
ครับนี่ครับ
อ๋อถ้างั้นผมไปแล้วนะ
ครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับนะครับนี่ อ่าพี่พี่บอกว่าเดี๋ยวจะโทรให้น้องมารับนะครับนั้นก็สบายใจครับ เดี๋ยว ท่านบอกว่าเดี๋ยวน้องท่านจะมารับนะครับก็ สบายใจนะครับเนาะมีคนมารับแล้ว อ่านึกว่าแต่ท่านจะ ขับไปเองแบบนั้นก็ อันตรายนะครับแล้วก็ของก็เยอะด้วย อ่าหลวงตาท่านเมตตานะครับ ท่านให้ขนมนมเนยนะครับเมื่อกี้นี่นะครับเนาะ ทั้งมาม่านะครับ ก็กลัวท่านเอาไปไม่ได้นะครับเนาะ อ่าท่านพูดอ่า ถึง ร่างกายท่านจะไม่ไม่อ่ายังไงล่ะนะพี่จะทำนะครับ ถึงร่างกายท่านจะไม่ ไม่ครบเต็มร้อยเหมือนเราเนาะแต่ท่านก็จิตใจดีงามนะครับที่ทำ ท่านจิตใจดีงาม เป็น อ่าเป็นแบบอย่างได้เลยครับที่ทำ อ่าท่านพูดคุยกับผมนี่รู้เรื่องหมดอ่าผมจะมาท่านก็บอกว่าขอบคุณครับอีกนะครับ คนเราเลือกเกิดไม่ได้นะครับ อ่าแต่เลือกที่ อ่าจะจะใช้ชีวิตนะครับเนาะประจำวันได้นะครับ อ่าหลวงตาท่านก็เมตตาท่านก็ให้ นำน้ำนำขนมนมเนยให้ อ่าผมเองผมเห็นผมก็ยังโอ้นะครับ อ่า ถ่าย ถ่ายนานไม่ได้ครับเดี๋ยวน้ำตาจะไหลออกมาอีก <laughs> อ่ายิ่งแต่น้ำตาตื้นๆอยู่นะครับจะทำอ่าแต่ว่าพี่ๆเขาบอกว่าเดี๋ยวมีน้องชายมารับอ่าน้องชายหรือพี่ชายเมื่อกี้นี่ผมบอก อ่าก็สบายใจ นะครับ ครับตอนนี้หลวงตาบุญชื่นท่านกำลังข้ามสะพาน นะครับ ข้ามสะพานออกมาแล้ว นะครับ
นั่งลงมาครับ เข้ามาเดี๋ยวนะครับ
นะก็เป็นภาพบรรยากาศที่ถ่ายทอดให้ญาติธรรมของเราได้รับชม นะครับ เป็นเป็นจุด สะพานนะครับกำลังก่อสร้างนะครับ
ขอบคุณเลยเนาะ
ตรงนั้นกำลังสร้าง สะพานใหม่นะครับตรงนี้กำลังให้ สร้างเพื่อให้ใช้ชั่วคราวนะครับญาติธรรมทุกคน นะครับ นะครับผมก็เก็บภาพบรรยากาศนะครับ ให้ ญาติธรรมของเราได้รับชมนะครับเนาะ ก็ พี่น้องญาติธรรมที่มารอ กราบไหว้ขอพรหลวงตา ท่านเคาะหัวได้นะพี่นะต้องข้ามมาข้ามมาฝั่งนี้นะครับ นี่ก็พี่น้องชาวต่างชาติ รอ รอคิวอยู่ นะครับรอคิว
Morning. Evening.
อย่าง พี่ๆท่านเมื่อกี้นี่นะครับยายทำนะครับเนาะ แขนขาท่านไม่ดีนะครับแต่ท่านก็ มารอหลวงตานะครับยายทำมารอเพื่อที่จะได้ถวายน้ำ หลวงตาบุญชื่นนะครับยายทำเนาะ ท่านมาเอาบุญนะครับยายทำ พวกเราก็ แขนขาดีนะครับท่านไหนมีโอกาสนะครับ อยากจะมา รับพรจากหลวงตาสักครั้งหนึ่งก็ เป็นมงคลนะครับยายทำ ตัวเล็กได้ไอศครีมแล้ว ฮะ ได้ไอศครีมได้ไหมตัวเล็ก เอาเลยตัวเล็กเอาเลยแบ่งกันเลยนะ อ่า ห้วยแม่สมาร์ทสอง
คนไปให้ยาก
ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับทางช่อง YouTube อ่า ตั้มดั้มซิ่งนะครับเนาะก็ฝาก ญาติธรรม กดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับคลิปนี้ที่ผมถ่ายให้ญาติธรรมรับชม ให้พี่น้องเราชาว ไทยแล้วก็ทั่วโลกเลยนะครับเราได้เห็น นะครับ ความเลื่อมใสศรัทธานะครับของพี่ๆที่ท่านปั่นจักรยานมาถวายน้ำหลวงตานะครับเนาะ ก็ฝากญาติธรรมแชร์ไปนะครับ ให้เป็น อ่ายังไงล่ะให้เป็นภาพ ที่ให้ ญาติธรรมที่ ยังท้อถอยนะครับเนาะให้เห็นแล้วให้มีกำลังใจนะครับ ให้เป็นตัวอย่างให้เป็นกำลังใจนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีทุกคนทุกท่านครับผม